เอาครับผมกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดรายการ Toyo Tires Racing Car Thailand ฤดูกาล 2023 อีเวนท์ที่ 3 สนามที่ 6 ครับ วันนี้เราอยู่ในรุ่นของ C7K Car ครับ มาแล้วนะครับผมเจ้าจิ๋วแจวทั้งหลายครับผมเจ้าส้มการไฟฟ้าฉลาม มาเยอะครับผม เอามาแล้วครับรายชื่อโดยคร่าวๆว่าผมส่งมาประมาณ 20 คันทำการแข่งขันทั้งหมด 6 รอบสนามครับผม ในรุ่นของ C7K Car ครับรถเล็กๆ หมู่บ้านเพนกวิน
หมู่บ้านเพนกวิน
มิราครับผม เอาครับ กองเชียร์รักใครเชียร์ใครเข้ามา พิมพ์ได้แล้วครับ ได้เวลาพิมพ์แล้ว
ตัวสีเทพพบในสนามด้วยตัวสีเทพ
เอาแล้วนี่ครับ starting grid ลำดับที่ 1 หมายเลข 95 ครับผม วัชรปณิตครับผม สู้ๆครับป๋าสู้ๆครับ จาก Wise Automotive Liquid ด้วยนะครับผมมีสาวๆจาก Wise มายืนข้างๆ ให้กำลังใจป๋าด้วยนะ 216 ครับ มาโนดเอี่ยมพงครับผม
สู้ๆครับพี่อยู่ในรุ่น GT
ครับผม น่าจะอยู่ทีมเดียวกับ Mike Speakman ด้วยนะครับผม
ใจรถไม้อ่ะเอาแปะไม้ใช่ไหม
ครับ หมายเลข 82 ครับ
ครับ
ปิยวัฒน์ธนิตโชตินันทสิริครับ
สู้ๆครับพี่ปิยวัฒน์ครับลุยฮะลุย โอ้โห
หมายเลข141ครับบัลลังก์สู่สุขครับผม
นี่เจ้าฉลามชักชักชักขอบคุณครับพี่บัลลังก์กล้วยหอมอร่อยมาก
ครับผมเจติดขนมไทยส่งเข้าประกวด
จ้าพี่บัลลังก์สู่สุขจ้าฉลามน้อย ป้าย3 นาทีธงออกจ้า
หมายเลข55ครับทิวากรสิริรักษ์ครับผม สู้ๆครับพี่ทิวากร โอ้กองเชียร์มีพี่เอาพี่พุทธจิตไม่ได้ลงหรอครับพี่โอ้เสียดายเลยพี่พุทธจิตสนามที่แล้ววิ่งมันมากนะ และหมายเลข37ครับธนวัฒน์เหมือนส้มครับผมสู้ๆครับพี่ธนวัฒน์ครับผมไปไปโกโก้
Go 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 go
ถัดมาครับ163นิรันดร์พิชยากร
ครับ สวัสดีครับพี่นิรันดร์
มิราเมืองนนท์นะเมื่อกี้อ่านแวบๆอ่านผิดขออภัยนะครับผม
บอกพี่แม็ก ครับ
ป้าย1 นาทีจากสาวสวยโตโยไทส์
น้องนิดเหรอ
ไม่รู้ครับไม่มั่นใจ110ครับดำรงเดชจันทร์สุวรรณครับผมสู้ๆครับพี่ดำรงเดช
จ้า กำลังอ่านข้อความแล้วตลกแต่ละคนแล้วพิมพ์มา
ครับผม
ร้านน้ำแดงมาแล้วร้านน้ำแดงหมายเลข80
ชัยยุทธกระจ่างทัดครับผม
สู้ๆครับพี่ชยุทธร้านน้ำแดง
ร้านอยู่แถวไหนพี่ร้านน้ำแดงเนี่ย
ไม่รู้อะแล้วรู้ร้านน้ำแดงถ้าร้านน้ำแดงก็เป็นร้านพี่เขาหมดอะ
<laughs> และนี่ครับหมายเลข20ควรลักนาคพังครับผม
นี่อู่ลั่นทุ่งอู่ลั่นทุ่งทีมงานอู่ลั่นทุ่งสู้ๆครับ
ป้าย15วินาทีครับผม
ใช่น้องนิดยิงด้วย15 วินาที หมดยัง
น่าจะหมดแล้วครับขอไล่เรียงต่อครับผมหมายเลข11เป็น47กิตติศักดิ์จันพวง
ครับ
12หมายเลข41ธีรพงษ์กองนาค
ครับ
13 38สันติบัวคำ
ครับ
14เป็น61กมลเจียมสากล
ครับ
15เป็นหมายเลข93ทีซับวิโรจน์
ครับ
16เป็นหมายเลข99แฮปปี้จินดาประสาน
เฮ้ย
17 214สุทัศน์บุญล้ำ
ฮันเนอร์
18 215พงศพันธ์
ไอ้
เทพอุดมพร
นั่นแหละ
19 218เทพฤทธิ์แซ่อึ้ง
รถพัง
และ20 238พุทธจิตมหาคุณอมรอันนี้ก็น่าจะพังเพราะพี่พุทธจิตคอมเมนต์อยู่เมื่อกี้
เพมมาอยู่
<laughs> ใช่
น่าเสียดาย พี่พุทธจิตนะ
คุณโจเซฟบอกพี่แม็กผัวเฮงสวยเบอร์5
ถูพี่อุตส่าห์ไม่อ่าน
โอ้โห
เดี๋ยวเขาชมอะไรออกทีวีพี่ก็อุตส่าห์มองก้ามๆ
ตกใจไป
<laughs> คุณโจเซฟ เบอร์ 55 พี่ทิวากรเขาเป็นคนดี
คุณอย่าว่าเขาอย่างนั้น ครับผม
ไอเราก็หล่อซะด้วยเนี่ย ว่าจะเผลอใจเนี่ย
คุณไอมาอักมาบอกสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ F6 นะติดทรานสปอร์เดอร์นะ F6 นะ
<laughs> เอาแล้วครับ C7 Rolling Start ครับผม ดูไว้เดียว6รอบสนาม เอากองเชียร์ป่าเอิร์กกองเชียร์20พิลักษ์ลั่นทุ่งมากันแล้วครับโอ้มากองเชียร์ทยอยกันมาครับผม ลูกนี้คนเล็กหัวใจใหญ่ Rolling Start 6รอบสนามดูครับ
จ้ะ6 รอบสนามนะ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะสปอนเซอร์ผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการครับผมไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทย Driven to Perform ครับผม
นี่
อีซูซูทะยานต่อให้โลกตาม
ครับผม
White Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจ
ครับผม
PTT Lubricant พระเอก
ครับ
Nexter Speed Under Control
ครับ
อากนะคาร์บอนวิสาดและกิฟบายต่อสยามครับผม
นี่ครับยินดีด้วย เรามีผู้สนับสนุนดีๆอย่างนี้ครับไปอีท
ครับผม
ขอขอบคุณนะครับ ไปทูไปดูครับจากทีมงานบางคล้ายกรุ๊ปครับ ม
เอาละครับรักีใครเชียร์ใคร
FC ลุงเอิร์กนะครับลุงเอิร์ก
กองเชียร์ป่าเอิร์กนี่มาเยอะจริง ส้มการไฟฟ้านะ
ใช่ครับลุงเอิร์ก ส้มการไฟฟ้า แล้วก็นี่ฮะคู่กัดของเขาครับเจ้าฉลาม ฉลามแข่งให้จบหรือเปล่า
นั่นเลยครับ
กลัวอย่างเดียวเลยชอบขึ้นไปเกยตื้นเนี่ย เอาละครับ safety car แล้วเข้า pit แล้วน้องไฟเอส
ครับผม
คุมเกมโดยพี่เอิร์ก
วัชระปณิตและมาโนชเอี่ยมพงศ์ จากไมค์สปิกแมนทีม
นี่
เอาครับระดับไหม เอาครับสัญญาณไฟดับลงครับเปิดเกมการแข่งขันในรุ่นของ C7K กาขับโดยวัชรปณิตชูรออกมาครับผมและไปทีมจากไมค์สปิกแมนมาโนเดียมหงบัลลังก์สู่สุขขึ้นมาในอันดับที่ 3 จังหวะนี้และขึ้น 2 เลยหรือเปล่าครับบัลลังก์สู่สุขมาไล่กับป่าเอิร์กวัชรปณิตหน่อย โอ้เรียกแล้วครับความมันในรุ่นของจิวแจว6รอบสนามครับผม
ครับ
เรามาดูว่าเขาทำเวลากันอีกโอ้
เฮ้
ย
ย
โอ้ฉลามเอาและไปแล้วครับพี่บัลลังก์สู่สุขอย่างนี้โอ้โหเหมือนป่าเอิร์กวันนี้จะมีปัญหาอะไรกับรถหรือเปล่าครับผม
ใจเย็นใจเย็นเพิ่งรอบแรก
มีราสุขุมวิท
รอบแรกไม่ได้ขับนาน แหมหยุดไป3 เดือน
ครับผมมา ดูว่าพี่บัลลังก์ครับวันนี้จะเป็นวันของเขาได้หรือเปล่าครับหลังจากรอวันนี้มานานได้ขึ้นที่1แล้วครับผม
ขึ้นตอนนี้เป็นพี่บัลลังก์สู่สุขครับแล้วมาเป็นมาโนชใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ต่อด้วยป่าเอิร์กครับวัชรปานิชและตามนี่ครับกำลังทยอยลงมาครับเข้าสู่ 100R ตรงนี้หมายเลข55นะฮะ
ศิวากรศิริรักษ์ครับผมอยู่ในอันดับที่5นะตอนนี้ตามด้วยธนวัฒน์เหมือนส้มนะครับผมรอสักครู่กันหนึ่งครับผมและไล่เรียงกันมาจังหวะนี้โอ้โห 7-8 คันดูกันครับ
ฟาอีทภาคอย่าสวดมนต์สิลูกมีเสียงขึ้นลงหน่อยมา
ไป
<laughs> พี่ฟังมันเป็นโทนเดียวเลย
<laughs>
มาจังหวะนี้ครับ ตอนนี้กำลังไล่เข้ามานะฮะมีรถทั้งหมดที่ส่งชื่อมา20คัน
ครับผม
หมู่บ้านอาเล่1คันครับฟาอีทครับหมายเลข82ครับพี่ปิยวัฒน์นั่นเองครับ
82ไปพี่ปิยวัฒน์
ไล่กันเข้ามาครับ เริ่มยืดออกมานิดนึงแล้ว วัชรปานิชตกลงไปครับ
อันดับ3 ครับผม
เป็นอันดับ 3ครับทำให้เจ้าฉลามครับบัลลังก์สุดๆขึ้นมาเป็นอันดับ1ตอนนี้วัชรปานิชขยับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ
แล้วขึ้นได้เรียบร้อยครับผมเป็นอันดับที่2ครับและโดนแซงขึ้น
เฮ้ ยแรงครับแรงครับล้นนะจังหวะนี้ครับพอเข้าหนักครับเข้าลึกครับเลยจุดเบรกครับเลี้ยวไม่ได้ฮะ ทำให้โดนแซงกลับไปเลยพี่มโนชเอี่ยมพงษ์เขา
ครับผม
เรียกอะไรยกก่อน
และอยู่ในกลุ่ม GT เหมือนกันด้วยนะครับ
ใช่
GT เหมือนกันถูกรุ่นถูกคู่ถูกเวลา
ถูกเลยกลุ่มหน้านี่มันต้องอย่างนี้นะครับเครื่อง660 cc เทอร์โบ
อ๋อมีเทอร์โบด้วยครับเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ 660เทอร์โบนะเสียงฟังเสียงนี่ปิ้วปิ้ว blow off เนี่ย wastegate blow off มันมีอยู่นะครับ
เออใช่
ข้างหน้าเขาจะเป็นกลุ่มเทอร์โบบางทีก็เป็น NA เขาจะแบ่งอย่างนี้ โอ้โหสามคันหน้านี่สนุกเลยทีเดียวครับโอ้โหฝาไปเยอะเงียบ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 เลยครับพี่มาโนด
โอ้ยฟ้าไปเยอะ
ดูเลยฮะเข้าร้อยเข้ามา100 R ตรง S1 S2 นี่ดูโยนมาดิครับช่วงล่างนี่ไม่ธรรมดานะ
ต้องแน่นนะครับผม
ช่วงล่างนี่เป็นพิเศษนะครับสั่งทำมาอย่างดี
เอาครับและกำลังจะจบรอบที่2ครับใน รุ่นของ C7K Car นะตอนนี้ครับผมปาเอิร์กอยู่ที่3ครับกองเชียร์ส้มการไฟฟ้าอยู่ไหนครับส่งกำลังใจไปหน่อยเจอรถช้าครับผมอ้าวธงขาวครับ
ตรงขาวรถช้ามาก โอ้
โอ
ย้
ย
แหมเสียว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 
พี่มาโน ด แล้วป่าเอิร์กขึ้นเลยหรือเปล่าครับช่วยโอกาสในจังหวะนี้ครับผมดูครับยังไงจะล้นไม่ล้นล้นไม่ล้น
เข้ามาครับป่าเออครับเรียบร้อยครับช้อนแซงเข้ามาด้านในครับแต่ตอนนี้ครับจะเป็นลายของใครยังได้อยู่ครับวัชรพนิชแซงลุงนี้ปิด
น่าจะได้ครับผม แต่ต้องฉีกมาครับผม
ใช่ครับปิดบัง
บัลลังก์ซูซุก
พลังสุๆตกไปอันดับ2ครับตอนนี้เจ้าฉลามครับต้องไล่งับครับเอาละครับฉลามไล่งับแล้ว
เอาไว้ถึงครับเอาไว้ถึง
เบบี้ชักเบบี้ชักไล่แล้วครับนี่ครับไล่กดดันอยู่ครับวัชรปานิชพอขึ้นได้แล้วพยายามกดคันเร่งหนีเลย
ไปครับผมรถจากทีมไมสปิกแมนมาโนเดียมพงศ์ครับตกไปอยู่อันดับที่3แทนนะครับผมจากเมื่อกี้ไล่อยู่ดีๆนะ
ใช่ใช่เพราะว่าจังหวะจะแซงทางตรงแล้วมันล้นออกไปฮะ
ครับผม
หลุดแท็กไปนิดนึง
แต่พี่บัลลังก์ยังไม่เปิดนะครับผมตามไปเรื่อยๆก่อนตามไปเรื่อยๆ
ไม่ได้ใครจะโอ้โหดูฮะโยนเข้ามาอย่างนี้รถเล็กๆนะบอกแล้ว บินได้บินไปแล้วฮะ บางทีรถเล็กมากไงบางทีเวลาเลี้ยวมันก็ลำบากกันนะมันกลัวจะหงายเงิบไปเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นช่วงล่างต้องสำคัญนะครับบางทีไม่ใช่กดแรงๆอย่างเดียวนะฟาอีทรถพลิกเลยนะ
ครับผม
เคยมีมาแล้วนะฮะ
รถเล็กเนี่ยครับ ไปครับ4รอบสนามแล้ว
เร็ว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 ดันหน่อยดันหน่อยเอาใจช่วยหน่อยพี่มาโนดผมแหมรถแกเป็นแบบเหมือนเป็นรถกระบะ
อ๋อ
รถก็เล็กอยู่แล้วยังมีกระบะอีกนะ
ขนอะไรเนี่ย
นั่นแหละใส่อะไรนั่นแหละ เอาแล้วครับขยับเข้าไปเอาโหตอนนี้ครับมาแล้วครับ
โอ้เจติดครับเจติดขนมไทย
เอาเหรอเจติดขนมไทยเหรอ
อ้าวไปโอ้ยเข็
โอ้โห โอ้ ยโอ้ยโอ้ยไหวไหมเจติดเจติดโอ้ยบัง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 โอ้โหเร็ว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 โอ้ย
นไหม โอ้ยเลี้ยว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 แปะแปะ
<laughs> เทพสามตาเข้ามาฮะโอ้โห
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแปะแปะ
ให้มันรู้จักบ้างครับเอาแล้วโดนแล้วโดนครับกลัวแล้วเจติด้ครับมัวแต่ทำขนมไทยอะลำอยู่นั่นแหละโดนมาโนดเอี่ยมพงแซงเข้าไปแล้วครับในช่วง100
โอ้เรียบร้อยครับผม โอ ย
อาครับโอ้
และเป็นเรื่องครับผมอย่างนี้
บัลลังก์สู่สุครับตกเอาไปอีกแล้วเจ้าฉลามแต่ตอนนี้ครับมาโนดกำลังไปไล่กดดันวัชรปณิตครับโอ้โหดูครับบัลลังก์สู่สุขพอเห็นเผลอไปนิดเดียวเท่านั้นแหละครับรีบเอากัดคืนเลยครับพยายามไล่แล้วครับดูครับเจ้าฉลามไล่แล้วครับโอ้โหพลาดไง
โอ้โห
ก็มัวไปลุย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 อยู่นั่นแหละ
รัวไปแปะแปะอยู่นะ
แปะอยู่นั่นแหละ ตายแล้วเผลอแป๊บเดียวครับพี่มาโนดแทงในพรวดเลยแซงขึ้นมาได้เลย
โอ้โหเนี่ยแหละครับ ดูครับพี่มาโนดดูจะถึงป่าเอิร์กหรือเปล่าป่าเอิร์กนี่ทางตรงขอกดก่อนอย่างเดียวเลยนะ
ตอนนี้ best time นะครับเป็นของวัชรปานิชครับ1นาที17แล้วก็มาโนด17เหมือนกันแต่ห่างกันจุดเดียวนะจุด 2จุด3โอ้โหห่างแค่นี้ห่างกันจุด1เอาแล้ววัชรปานิชโดนแล้วรู้สึกเริ่มเข้าใกล้นะ
ครับผม จุดหนึ่ง โอ้โห อยู่ไม่ติดแล้วครับผม ครับผม
รู้สึกว่ามาโนดเอี่ยมพงเข้าใกล้นะครับเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับ
เอา
เอาแล้วครับเดี๋ยวต้องดูมาดูกลุ่มนี้
อันนี้ครับกลุ่ม 55ก่อนครับผมทิวากร
55 55 ทิวากรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรอะไรไม่ได้เรื่องอ่ะนั่นแหละ
อะไร
นั่นแหละ เอาแล้วครับทิวากรครับทิวากรหนีมาเจอ163
มิราเมืองนนท์
เมืองนนท์มีร่างเมืองนนท์ก็นิรันดร์พิชยากรนะครับเขาอยู่ในคลาสเดียวกันเป็นขับเลส
ขับเลสนะครับผม
นะขับเลสดูเป็นไงน่ารักมากรถเล็กๆดูนะครับอ้าวเปิดฝาท้ายใช้กันด้วยเปิดท้ายให้ดูเลยเราก็ว่าเอ๊ะทำไมวิงหลังมันแปลกๆโอ้มีเปิดฝาท้ายครับหมายเลข163ครับคุณผู้ชมครับโอ
โอ้โห ระบายอากาศระบายอากาศ
้ ระบายอากาศอ๋อมันได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย
อากาศข้างในมันร้อน เอาแล้วนี่ก็ติดมาแล้วครับผมมาโนดเอี่ยมพงศ์ครับบัลลังก์สู่สุขครับโอ้ย
ผมชอบมากเลย
มาที่วัชรปณิตครับป่าเอิร์กอยู่ไหม
โอโมบายอ่ะ
กองเชียร์
ป่าเอิร์กผม
แล้วทางตรงเอาดิก็เอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ ใครขึ้นใครขึ้นส้มหรือขาวส้มหรือขาว
ล้านแหลกแล้วนะครับผมโอ้โหมันแล้วอย่างนี้
รอบสุดท้ายครับป่าเอิร์ก อ้าวเอาอีกแล้ว
โอ้โหบัลลังก์
บัลลังก์สูงๆเอาอีกแล้ว
แผ่วอีกแล้ว
แผ่วอีกแล้วกำลังวิ่งไล่เขาดีๆแผ่วไปอีกแล้ว
หมดแรงครับผม
เอาแล้วตอนนี้วัชรปณิตครับขยับเข้าไปครับ
เอา
ขยับเข้าไปครับวัชรปณิตครับเอาแล้วมาเจอรถช้าข้างหน้าหรือเปล่าวัชรปณิตจะทำยังไง
และตัวแปรสำคัญครับรถช้าด้านหน้านะครับผม216กับ935หวยจะออกเลขไหนอุ้ยเบรกไปนิดนึง
เอา เอาแล้ว216เอาแล้วสปินขึ้นมาแล้วเอาแล้วครับ110 10หลบให้ครับดำรงเดชหลบให้ดำรงเดชหลบให้แล้วครับเอาแล้วตรงนี้ครับรอบสุดท้ายครับมาดูครับ216ครับกำลังไล่อยู่ครับตอนนี้มาโนดเอี่ยมพงศ์ครับไล่วัชรปณิตครับดูว่าจะ ทันหรือไม่
ทันหรือไม่ใช่หรือมั่น ไป
นี่วันนี้แม่สัปดาห์นี้น้องผมนี่ผวนตลอดเลยครับแม่
ช่วงนี้ติดนะครับผมดูไอ้นี่บ่อย
มันจะมีอะไรสักอย่างชอบผวนเล่นเอาตอนนี้ครับมาแล้วครับขยับเข้ามาครับตอนนี้ฮะ
ดู ครับผม
ติดหรือเปล่าครับดูครับแม่เจ้าส้มการไฟฟ้าคันนี้ครับวัชรปานิชครับ มาแล้วครับ
ดูครับและอีกแค่โค้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับผม
ก็ต้องดูกันนี่ครับหมายเลข
จะถึงหรือเปล่า No Racing No Life ครับผม
โอ้โห ไม่แข่งไม่มีชีวิตอ่ะโอ้โห
ไป เอาปีโป้ตกกลางสนามโอ้โห
เอ้ยมีปีโป้อยู่ตรงกลางครับใครเอาปีโป้มา
เรียบร้อยครับปาวัชราบัณฑิตรับอันดับที่1ไปครับผมอันดับ2เป็นมาโนดเอี่ยมพงษ์และอันดับ3เป็นพี่บัลลังก์สู่สุขครับผม
เรียบร้อย F6 ครับติดทรานสปอนเดอร์เวลานี้ครับ F6 ครับติดทรานสปอนเดอร์เวลานี้ 48 เตรียมตัวเลยนะจ๊ะ 48 เดือด มาดูคู่นี้ครับ
เอาเลยครับมาครับผม
เปิดท้ายมาฮะเปิดท้ายขายของครับเลข163พี่นิรันดร์นะพี่นิรันดร์ก็โอเคครับเปิดท้ายขายของเข้าไปนะ ไล่ๆกันมาฮะ110นี่ดำรงเดช แล้วก็ นี่ครับชมหน้าผู้ชนะครับ
หมายเลข 935 ครับผมวัชราปนิชครับผม1 Best Time 0117 ครับผม โอ้โหส้มการไฟฟ้ายังไม่โดนนะ <laughs> สนามนี้
เร็วนะผ่านไปแล้ว5รุ่นนะฟาอีท
ครับผม
เรายังเหลืออีก
14 รุ่นนะพี่ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงว่าเร็วหรอกพี่
14 รุ่นเองฮะ <laughs> เอาเลลี่ซ้อหน่อยน้อง
เอาเรดี้ครับอันดับที่ 1 หมายเลข 935 วัชรปณิตอันดับ 2 216 มาโนดเอี่ยมพงศ์อันดับ 3 141 บัลลังก์สูสุขอันดับ 4 เป็น 82 ปิยวัฒน์ชนิดโชตินันทศิริและอันดับ 5 55 ที่วากรสิริรักษ์ครับผม ครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันนะครับ นี่ครับบรรยากาศบริเวณ parc fermé นะครับผมป่าเอิร์กครับโอ้โหเกือบนิดเดียวนะป่าโอ้โหสุดยอดครับมันมากครับ ในรุ่นของ C7 Mira ครับผม นี่ครับ มันมากครับพี่มันมากทุกคนโอ้โหสุดจริงๆนะ อันนี้ก็เป็นพี่มาโนดเอี่ยมพงศ์ครับผมจากทีมไมสปีกแมนครับผมฝากด้วยครับผมฝากทุกท่านครับผม ติดตามผลงานกันให้ดีนะในรุ่นของมิรา C7K ค่ะเอาแล้วครับผม เดี๋ยวเชิญทุกท่านชมโฆษณาและ ชมรุ่นต่อไปครับผม